ไม่อยากละสู
เดี๋ยว
เดี๋ยว
เขาจะหาเดี๋ยวจะมีดราม่าว่าใจเกินร้อยขายคู่จิ้น อันนี้ไม่ได้บอกว่าให้จิ้นให้เด้าเฉยๆห้ามชอบกัน
อ่ะ
ห้ามมักกันให้เด้าซื่อๆแม้เด้าเด่นเด้าหัวไปเปียงเด้าแล้วกันแล้ว
บาท
เดาเสร็จก็แยกย้ายอย่างนี้เหรอคะ
ใช่เด้าเสร็จก็แยกย้ายจะหาว่าผมขายคู่จิ้นไม่ได้นะ
อ๋อ
แบบนี้ก็ได้
พูด
ผมไม่ได้บอกให้เขารักกันผมบอกให้เขาเด้ากันเฉยๆ
ไม่อย่าไปอธิบายให้มากมายบอกว่าน้ำแตกแล้วแยกทางก็จบ
ไป
แค่นั้นแหละไป
อันใดบอปัดตำใดดาวบนทางก็บอกแค่เลยสั่นแล้วได้มาเอาแนว
เอา
เอาแนว
พี่น้องปรบมือให้กับทีมดาวลุงแน่ อยากให้พี่น้องมีรอยยิ้มแล้วก็เสียงหัวเราะเนาะ
ค่ะ
มวนน้ำกันแบบสบายๆเพราะต้องไปซีเรียส